ตอนนี้นะคะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ กระท่อมชมจันทร์ channel อันนี้คือสวนชมจันทร์เด้อจ้าเด้อเดี๋ยวป้าซูมไกลหรือเปล่านี่ พาตามช่างไปนะคะ ตามช่างไปดูกำลังวางเมนในการที่จะต่อสปริงเกอร์ น้ำรดสวนนะคะ แล้วไอ้ ตัวนั่นในสร้างที่เอาไว้มองจังไดอันนี้แต่ละสวนที่สร้างเอามาตัวใหญ่นะคะตัวใหญ่ที่ว่ายิ่งไกล
ตัวใหญ่วะตัวใหญ่เอาสลับกันขันอยี่หันกับตัวใหญ่ยี่นี่ตัวน้อยยี่หันนะตัวใหญ่ไว้กลาง
ค่ะ สิพอได้อยู่เนาะ
ตัวใหญ่ก็สิซัดไปไกลในหอด
แล้วก็ตัวน้อยมันก็สิไปเห็นปะ
ครับตัวน้อยก็สิไปตัวใหญ่ก็สิซัด
ไปของมัน แต่ว่ารากม่วงนี่ สมมุติว่ามันบ่ได้ไปซุ่มเบิดทั่วบริเวณแต่รากมันก็สิไปกินน้ำได้อยู่เนาะ
ครับได้เยอะดอกห่างมันไปไกลดอกห่าง
รากมันสิไปหากินน้ำได้อยู่ อันนี้ก็ ลงมือแล้วนะคะ เกี่ยวกับว่าด้วยเรื่องต่อน้ำสปริงเกอร์นะคะ ที่จะรดสวน เพราะว่าเราไม่มีเวลา มาลากสายยางรดจริงๆ เหมือนทุกปีนะคะ ก็ หลายปีที่ผ่านมาเราก็ทำงานทำไมเยอะมากเลยจนไม่มีเวลารด แล้วต้นมะม่วงมันก็ กินน้ำไม่เพียงพอนะคะ ร่วงหมดเลย ดอกดก ลูกดกทุกปีนะคะ แต่ว่า ลูกก็ร่วงทิ้งหมด เพราะว่าน้ำไม่เพียงพอนั่นเองนะคะ ในแต่ละปี แต่ว่าก็หวังว่าปีนี้มันจะได้ติดลูกเนาะ อย่างอันนี้ก็ต้น มะไฟหวานนะคะมะไฟหวานนี้ก็ตายไปครั้งหนึ่งแล้วนะ อันนี้ก็เกิดขึ้นจากโคนต้นเหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ พันธุ์ที่เขา เสียบยอดมาหรือเปล่านะคะ อันนี้น่าจะเป็น เสียบยอดนะคะ น่าจะไม่ใช่ตอนกิ่ง ตอนที่เอามาตอนแรกนะ อันนี้ก็น้องชายเอามาให้นะคะ อันนี้ มรดกครูแมว <laughs> เนี่ยต้นมะไฟหวานเพิ่นว่าตอนแรกมันก็งามแบบนี้แหละนะคะ งามต้นโตแบบนี้แล้ว แล้วมันก็ตายลง จากแมลงกัดแมงกัดหรือว่าแห้งแล้งก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าตอนนี้มันก็เกิดขึ้นมาจากโคนต้น นะคะ แล้วมันก็งามกำลังงามอีก หวังว่าจะติดลูกให้ในเร็ววันนี้เนาะ กิ่งมะม่วงก็ยังไม่ได้แต่งนะคะ คิดว่าอาจจะไม่ได้แต่งปีนี้ น่าจะแต่งไม่ทัน เพราะว่าต่อให้แต่งได้ ตอนนี้ป้าลุงก็ยังไม่มีเวลาที่จะมาดูแล พ่น ยาพ่นสารที่มันจะ เร่งดอกหรือจับหมากหรืออะไรแบบนี้นะ ก็คงยังไม่มีเวลาที่จะทำก็เอาให้รดน้ำให้ไม่ให้ตายไปก่อนแล้วกัน นะเอาแค่ให้รอดตายก่อน เพราะว่ามัน ถ้ารดน้ำไม่ทันมันก็จะตายจริงๆ เดี๋ยวดูท่าทางงานก็จะเยอะขึ้นด้วยเรื่อยๆนะคะ ก็คงจะ นี่แหละป้าจึงวางแผนว่า ยังไง เมื่อเรามีน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์แล้วเราจะต้องลงทุนอีกสักครั้งหนึ่งก็คือ ซื้อท่อน้ำมาติดตั้งระบบน้ำสปริงเกอร์ที่จะรดนะคะ ให้มันหมุนรดเอง เวลาแดดจัดแบบนี้แหละโซลาร์เซลล์ก็จะไหลแรงนะคะ น้ำบาดาลก็จะไหลแรงเวลาที่แดดจะจัด แล้วก็หน้าแล้ง รออยู่ข้างหน้านะคะพี่น้อง ฤดูแล้งหน้าแล้งรออยู่ข้างหน้า แดดคงจะเต็มท้องฟ้าแน่ๆ ก็ดีสำหรับที่จะใช้แสงแดดเป็นประโยชน์นะคะ คือไฟโซล่า แต่ถ้าฤดูฝนมันก็ไม่มีปัญหาถ้าฝนตกแต่หน้าแล้งนี่น่ากลัวนะ โดยเฉพาะเขาบอกว่า เอลนิโย ความแห้งแล้งจะมาเยือน แล้วก็จะหนักด้วยนะคะ นี่ป้าเลยตัดสินใจที่จะลงทุนในการ ทำน้ำบาดาล จากโซลาร์เซลล์เพื่อว่าจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องไฟนะคะ เรื่องค่าไฟด้วย แล้วก็ที่สำคัญเราจะได้มีน้ำเพิ่มขึ้นมาอีกบ่อหนึ่งนะคะ จะได้ใช้ร่วมกันใช้ด้วยกันนะคะ กับน้ำบาดาลไฟฟ้าก็ยังอยู่ ถ้ามีปัญหาเรื่อง น้ำไม่ไหลโซลาร์เซลล์แดดไม่มีเยอะเราก็ใช้ ไฟฟ้า แต่ถ้ามันมีแดดมีไฟตรงนั้นเราก็ประหยัดไฟฟ้าไปนะคะ ก็ยังใช้ได้ทั้งสองระบบนะคะ อันนี้ก็คือเล่าสู่กันฟัง เล่าสู่กันฟังว่า กระท่อมชมจันทร์เราทำอะไรบ้าง สองตายายก็ยังวางแผนเรื่อง งานเกษตรไว้ให้ลูกหลานนะคะ ถ้าพี่ปอยไม่ดูแลตายายก็คงจะดูแลไปเท่าที่กำลังมี เท่าที่มีลมหายใจหรือเท่าที่กำลังมียังพอไหวนะคะ แต่สำหรับหลาน ไม่รู้สิเขาอาจจะคิดอยากกลับมาทำเกี่ยวกับเกษตร หรือเขาจะไปใน ชีวิตอนาคตของเขาที่เขาเลือกที่จะเดิน ในเส้นทางที่เขาเลือกเรียนแล้วก็ แล้วแต่เขานะคะแต่นี่สำหรับตายายนี้ก็คงจะ มีชีวิตอยู่กับสวนเกษตรในบั้นปลายชีวิตนี่แหละ คงไม่ไปดิ้นรนทำอะไรอย่างอื่นอีกมากมาย และสวนเกษตร เราก็ พยายามที่จะวางแผนว่า ให้หนักน้อยที่สุด มันคงจะหนักอยู่หรอกการทำเกษตร ยังไงมันก็จะหนักสำหรับผู้สูงอายุเนี่ย ขนาดจะเดินลงไปสวนที่ไกลๆตรงห้วยตรงโน้น มันก็น่าจะยากอยู่ แค่จะเดินไปเปิดวาล์วน้ำที่ช่างต่อไว้ให้นี่แหละนะคะ วาล์วน้ำสปริงเกอร์ แต่ละจุดนี้ก็จะมีหลายก๊อกอยู่นะคะ ก็อยู่แล้วที่ก็แล้วแต่ที่น้ำจะไหลค่อยไหลแรงเหมือนกัน แต่ถ้ามันมีปัญหาน้ำไหลไม่แรงเราก็ต้องใช้ไฟฟ้าเหมือนที่ป้าเล่าเสริมกันไปนะคะ แต่อย่างน้อยถ้ามันมีแดดเยอะๆ แดดจัดๆ เราคงจะอาศัยน้ำจากโซลาร์เซลล์ได้ ประมาณนี้แหละนะคะ ประมาณนี้เลย นี่แหละก็เราก็ยังอยากจะดูแลให้ต้นไม้อย่างสวนมะม่วงเนี่ย ถ้ามีเวลาค่อยให้เพื่อนมาแต่งกิ่งให้นะคะ เพราะว่าตอนนี้แต่งก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะดูแลต่อ ไม่ว่าจะเป็นการให้ปุ๋ยให้สารบำรุงต้นอะไรก็ยังลงทุนตรงนี้คงยังไม่ได้ปีนี้ เพราะว่าลงทุนอย่างอื่นก็เยอะเหมือนกัน ต้องบอกตามตรงว่าป้าลุงก็ไม่ได้มีเงินเยอะมากมาย พอที่จะลงทุนแบบให้คนมาดูแลแทนมาดูแลให้ ยังไงเราก็ต้องดูแลเอง ถ้ายังไม่มีเวลาดูแลก็เอาเท่าที่ทำได้ก็แล้วกันนะคะ ก็คืออย่างน้อยให้มีน้ำรดสวน ไม่ให้สวนแห้ง ไม่ให้ต้นไม้ตาย จากภัยแล้ง ที่เขาบอกว่าจะยาวนานนี้เสียก่อนนะคะ เอาตรงนี้ให้รอดก่อน เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้ต้นไม้ แล้วก็พืชสวนหลายๆอย่างตายไปเนี่ย โอ้โห พี่น้องกว่าจะปลูกได้ขนาดนี้ต้องใช้เวลานานหลายปีนะคะ และที่สำคัญเรากำลังลงยางนาพยุงที่จะปลูกสวนป่า ให้มันมีธรรมชาติอย่างเช่น มีสวนเห็ด มีบ่อปลา มีอะไรก็แล้วแต่เขาเรียกว่าเป็นผู้ผลิตอาหารเองนะคะ ถ้าเราเป็นผู้ผลิตเราคงจะไม่อด อันมาสร้าง <laughs> ถ้าเราเป็นผู้ผลิตเนาะ เราก็จะมีอาหารกิน ผลิตแล้วเราเหลือกินเราก็ไปขายเหมือนสูตรเลยนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ อันนี้ก็พามาดูช่างนะคะ ว่าลงมือแล้วสำหรับงานน้ำประปาหรือต่อน้ำสปริงเกอร์รดสวนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวให้ช่างเพิ่นทำงานตรงนี้แล้วป้าก็จะไปทำงานของป้าตรงโน้น คุณลุงเองก็ยังไม่เลิกประชุมเลย บอกว่าจะเลิกเที่ยงวันนี้แต่ก็ติดพัน ไม่สามารถลงได้ โอเค ต่างคนต่างมีหน้าที่ต่างทำงานก็แล้วกัน สวัสดีค่ะ